LALISA BLACKPINK นับว่าเป็นลูกสาวแห่งชาติของไทยได้หรือยัง กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ เมื่อวานเป็นวันที่ต่อให้ติ่งหรือไม่ติ่งเกาหลี ก็ต้องรู้ต้องเห็นรูปหรือเพลงลิซ่าแน่ๆ เพราะถูกพูดถึงแพลตฟอร์มสำนักข่าวใหญ่ๆ ยูทูบเบอร์ไม่เคยเห็นนักร้องไทยคนไหนที่ Impact ขนาดนี้มาก่อน มงน้องสาวแห่งชาติ ลูกสาวแห่งชาติต้องลงแล้วนะ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า คิดเหมือนกันเลย น้องเป็นเด็กดี น่ารัก ใครๆก็รัก ขนาดเรายังภูมิใจ คุณแม่ตัวจริงไม่แปลกที่ท่านจะเช็ดน้ำตา ตอนดู เอ็ม วี ใน YouTube คุณก้อย วันนี้ยังสนับสนุนน้อง โชว์ปราสาทหินพนมรุ้ง โชว์บิงอีกเลย ความเห็นต่อไปนะครับผม เป็นลูกสาวแห่งชาติได้แล้วนะ ขนาดคุณแม่เราวัยเกษียณแล้ว ไม่เคยรู้จักนักร้องเกาหลีเลย แต่ชอบน้องลิซ่ามาก ล่าสุดแม่เห็นน้องในข่าวรีบมาบอกเรา ช่วยสั่งซื้ออัลบั้มลิซ่าให้แม่หน่อย แม่อยากได้ ก่อนหน้านี้เราซื้ออัลบั้มบางทันมาเต็มบ้าน แม่ก็ถามซื้อมาทำไมนะ สมัยนี้เขาไม่ฟังเพลงจากซีดีกันแล้ว มาตอนนี้คุณแม่ซื้อของลิซ่าไปสองอัลบั้มแล้ว <laughs> ความเห็นต่อไปนะครับผม ลูกสาวแห่งชาติ น้องสาวแห่งชาติ เป็นเด็กไทยที่ผู้ใหญ่เอ็นดูที่สุดแล้ว และคนอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ก็รู้จักและเอ็นดูลิสกันเยอะมากๆ สมบัติแห่งชาติคำนี้ไม่เกินจริงสำหรับลิซ่าเลย ทุกวันนี้ลิซ่าเป็นเด็กไทยที่คนไทยภูมิใจ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ ถ้ามีใครมาทำอะไรลิซ่า คนทั้งประเทศออกมาปกป้องแน่ๆ สื่อไทยดาราไทย ชาวเน็ตไทย แม้จะมีคนที่ไม่ชอบเพราะอิจฉา แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับจำนวนคนที่รักน้อง ความเห็นต่อไปนะครับผม ไม่มีนักร้องดาราคนไทยที่ปล่อยผลงานแล้วมี Impact เท่าลิซ่าแล้ว คนให้ความสนใจกันทั้งประเทศ คนรู้จักกันทั้งรุ่นตั้งแต่เด็กไปจนผู้ใหญ่ ทุกสื่อพูดเหมือนกันหมดว่าลิซ่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ความเห็นต่อไปนะครับผม ได้แหละ เมื่อวานกลับบ้านต่างจังหวัด นั่งเล่นมือถือไปปั่นวิวเรื่อยๆ อยู่ดีๆแม่ก็พูดถึงลิซ่า บอกว่าเห็นเพิ่งออกเพลง ยอดวิวหลายสิบล้านวิวแล้ว ถามแม่รู้ได้ไง เข้า YouTube ไปดูเหรอ แม่บอกไม่รู้ได้ไง ข่าวออกทุกช่อง วันนี้เปิดทีวีไปช่องไหน เจอแต่ข่าวลิซ่า รู้ได้ว่าจะมาออกรายการวูดดี้ พอวันนี้ทำกับข้าวเสร็จ แม่รีบมาเปิดทีวี ดูน้องสัมภาษณ์ พ่อก็ดูด้วยพ่อก็เหมือนจะได้ยินเรื่องราวของน้องมาพอประมาณ ชื่นชมลิซ่าใหญ่ บอกน้องทั้งเก่งทั้งขยันอดทน กว่าจะมีวันนี้ได้ ไม่แปลกใจคนแบบน้องผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะเอ็นดู อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ทำไมจะเรียกไม่ได้ล่ะ ถึงขนาดพวกที่เคยยี้เคป๊อปด่าเด็กที่ชอบศิลปินเกาหลีว่าไม่รักชาติ กลับลำมาอวยขนาดนี้ สำหรับเราน้องและแฟนคลับผ่านคำดูถูกมาเยอะ กว่าจะมาถึงจุดๆนี้น้องเก่งและเหมาะสมทุกอย่าง ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อได้ในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ